อ่ะน้องจอยและเรียงคู่มวยต่อครับน้องจอยคู่บนเวทีคือคู่ที่ห้านะครับ
จ้า
คู่ที่หก
มวยหญิงนะคะฟ้าใหม่กับชมมณี
มวย ครับคู่เจ็ดกล้าศึกซุปเปอร์บาสเหมือนเดิมครับ
ครับ
คู่แปดนะครับ
ข้อเดียว
ครับข้อเดียวครับ คู่เก้าครับเสือภูมิอวตารเล็ก
ครับ
คู่สิบพลายกระซิบเจมส์บอนด์
จ้า
คู่สิบเอ็ดเพชรบัญชาปูจ๋า
รับทราบ
คู่สิบสองเพชรศรีนินเพชรวันใหม่คู่เอก
โอเค
คู่สิบสามไปที่นายกปานกับมงคลทิพย์
โอ้
ครับ
สิบสาม
สิบสี่เพชรบ่าไหคิวน้อย
รับทราบ
สิบห้าเอกลักษณ์เพชรมีชัย
เอกลักษณ์เพชรมีชัยสิบห้า
สิบหกไปที่ณเดชน์เพชรภาคภูมิ
อ๋อ
ณเดชน์เพชรภาคภูมิครับสิบหก
ครับ
สิบเจ็ดมาที่เพชรไร่น้อยเพชรสุรินทร์แค่แค่นี้ก่อนครับ
เอา ยกสุด โอ้ให้ให้สู้ได้นะให้สู้สุดยอดได้ลูกเอ้ย
เออ นี่ละมันจะเป็นมวยเงินแสน
เออ มันจะเป็นมวยเงินแสนมันจะไปวันลุ่มพี่นี่ในอนาคตได้นี่
เออเนาะหัวใจใช้ได้แล้ว
เออ โอเคอายินดีด้วยครับ ฝั่งทางด้านสิงคโปร์ครับครูเก่าครับครูเก่าครับ ฟังด้วยนะครับเวลา